ตะวันขึ้น พระวจนะมาถึงคุณ เรามาร่วมฟังเพื่อเสริมสร้างกำลังใจก่อนออกดำเนินชีวิต จากพ่อแม่ลูก อาจารย์วีรชัยหรือสลัด อาจารย์ชวนพิษ และมีชัยโกแว ร่วมกันอธิษฐานแบ่งปันหนุนใจกับชีวิตของเรา และอธิษฐานก่อนออกย่างเท้าไปสู่โลกกว้าง หกวิธีทำลายสมอง สมองเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในร่างกาย มนุษย์เราอาจสูญเสียอวัยวะบางส่วน เช่น มือ เท้า ดวงตา หรือประสาทหู แต่ถ้าสมองยังทำงานปกติ เขาผู้นั้นก็ยังคงสามารถที่จะขับเคลื่อนชีวิต เอาชนะอุปสรรคชีวิตต่อไปได้ ตรงกันข้ามถ้าสมองส่วนเดียวตายไปไม่ยอมสามารถทำงานได้ อวัยวะส่วนอื่นๆไม่อาจทำหน้าที่ แม้หัวใจจะยังสูบฉีดโลหิต และยังหายใจได้ แต่คนนั้นถือได้ว่าตายไปแล้ว ฉะนั้นเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญที่จะบำรุง ดูแล รักษาสมองให้อยู่ในสภาพดีตลอดเวลา ผู้ที่รักชีวิตต้องรักษาสมอง การค้นพบสิ่งใหม่เกี่ยวกับสมองทำให้วงการวิทยาศาสตร์ ค้นพบวิธีต่างๆ มากมาย เพื่อให้คนเราสามารถใช้สมองได้ อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขณะเดียวกันสิ่งที่จะทำลายประสิทธิภาพของการทำงานของสมองก็มีด้วย ต่อไปนี้อยากจะขอให้เราศึกษาด้วยการทำลายประสิทธิภาพการทำงานของสมองว่ามีอะไรบ้าง โกหกเป็นประจำ ทำให้สมองต้องทำงานหนักกว่าปกติ จริงๆแล้วสมองของคนเรายิ่งทำงานหนักก็ยิ่งดี และมีข้อมูลจากการศึกษาทดลองทั้งกับสัตว์ทดลองและกับมนุษย์เอง โดยตรงที่สนับสนุนเรื่องนี้ แต่การทำงานหนักของสมองมีอยู่สองอย่าง คือ หนึ่ง ทำงานหนักในด้านดี ด้านสร้างสรรค์ และ สอง ทำงานหนักในด้านไม่ดี ไม่สร้างสรรค์ เฉพาะการใช้สมองหนัก ในด้านการสร้างสรรค์เท่านั้น จึงจะทำให้สมองมีประสิทธิภาพดียิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนคนโกหกประจำจะต้องใช้สมองทำงานหนักเป็นพิเศษอย่างไม่สร้างสรรค์ ในการที่จะต้องพยายามจำสิ่งที่ได้โกหกเอาไว้ สมองของเขาจึงถูกทำลายได้ไม่ยาก คิดในทางที่ไม่ถูกต้อง เป็นอีกวิธีหนึ่ง ของการทำลายประสิทธิภาพการทำงานของสมองได้อย่างแน่ชัด การคิดในทางที่ไม่ถูกต้อง คือผิดทำนองคลองธรรม ผิดกระบวนการ ผิดจริยธรรม ผิดจรรยาบรรณ ผิดกฎหมาย ตัวอย่างเช่น การคิดหาทางร่ำรวยทางลัด การหาความเจริญก้าวหน้าในทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นการคดโกง การประจบผู้บังคับบัญชา การวางแผนทำลายเพื่อน ร่วมงานเพื่อตนเองจะได้รับตำแหน่งแทน การคิดหาช่องทางกอบโกยผลประโยชน์จากตำแหน่ง หน้าที่ เช่น การคอร์รัปชัน การแสวงหาผลประโยชน์ทับซ้อน โดยวิธีการที่แยบยลหรือผิดกฎหมาย ผิดประเพณีปฏิบัติที่ดีงาม โดยที่ไม่ต้องได้รับการลงโทษ เหล่านี้เป็นอีกวิธีในการทำลายประสิทธิภาพ การทำงานของสมองอย่างแน่นอน หมกมุ่นอบายมุข เช่นการพนัน คลั่งหวยเป็นต้น ทำให้สมองต้องทำงานหนักทั้งเวลาตื่นและหลับ เพราะเวลาตื่นก็จะหมกมุ่น หาแต่เลขเด็ด ตีความหมายของการฝันให้เป็นตัวเลข เวลาหลับจะฝันแต่เรื่องเป็นตัวเลข จิตใจก็หมกมุ่นอยู่กับอบายมุข ทำลายทั้งสมอง และคุณภาพชีวิต การทำคุณงามความดีก็มีหลายรูปแบบ หนึ่งในการทำงานจำนวนนั้น ก็คือมีใจกว้าง พร้อมจะเปิดโอกาสให้ผู้อื่น โอกาสเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นที่เยี่ยมเยือนของชีวิต แต่ละคนไม่เหมือนกันและไม่เท่ากัน ผมมีประสบการณ์ทั้งได้รับโอกาสและให้โอกาสแก่ผู้อื่น แต่ก็มีบางครั้งที่ผิดหวังกับตัวเองที่ไม่ฉวยโอกาส เพราะมัวแต่ยุ่งกับเรื่องต่างๆ จนไม่สนใจโอกาสที่อยู่ใกล้ตัว บางครั้งก็รู้สึกเสียใจ เพราะมีบางคนจงใจแย่งชิงโอกาสที่เป็นของผมไปเป็นของตัวอย่างหน้าตาเฉย จากประสบการณ์ชีวิตผมแทบพบว่าสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกดีและมีความสุข คือเมื่อผมได้มีส่วนช่วยให้บางคนได้รับโอกาส มากกว่าตัวเองได้รับโอกาส ผมยอมรับว่าผมรู้สึกดีใจและตื้นตันใจ เมื่อผมได้รับโอกาสดีๆจากผู้มีน้ำใจ บางครั้งถึงกับน้ำตาซึมทีเดียว และด้วยเหตุผลนี้ทำให้ทำให้ผมแน่ใจว่าคนอื่นๆ ย่อมรู้สึกอย่างเดียวกัน สังคมล้อมรอบเรามีบุคคลมากมายทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่ต้องการโอกาสในชีวิต ผู้ขาดโอกาสเหล่านั้นบางคนถูกเอารัดเอาเปรียบ แย่งชิงโอกาสของเขาไปด้วยวิธีการที่เห็นแก่ตัวและไร้ความเมตตา ผู้ที่ไม่ได้เกิดในตระกูลดังๆ ในครอบครัวที่มีเงิน ในครอบครัวที่มีอิทธิพล ถึงแม้ว่าเขาจะเรียนดี มีความสามารถ โอกาสที่จะเข้าถึงสถานศึกษาหรือหน้าที่การงานดีๆ จึงเป็นไปได้ยาก แต่ความจริงอีกด้านหนึ่ง เราพบว่าเขามีโอกาส ไม่ยอมฉวยโอกาสนั้นสำหรับตน ผมมีสถานรับเลี้ยงเด็กด้อยโอกาส ผมทำทุกสิ่งเพื่อช่วยให้เด็กเหล่านั้นเข้าถึงโอกาส ด้วยการรับมาอุปการะ มีอาหาร มีเครื่องนุ่งห่ม มีที่รับนอน มีทุนให้เรียนหนังสือ มีรถรับส่ง เพียงแต่ขอให้เขาตั้งใจเรียน มีวินัยชีวิต แต่ปรากฏว่ามีเด็กบางคน ไม่เห็นคุณค่าของโอกาส ไม่อยากอยู่ ไม่ต้องการวินิจวินัย หนีเรียน คบเพื่อนไม่เหมาะสม และทิ้งการเรียนในที่สุด ส่วนเด็กที่รักดี เห็นคุณค่าของโอกาส ตั้งใจเรียน มีวินัยชีวิต พวกเขากำลังเดินใกล้ จุดที่ดวงดาวที่เขาใฝ่ฝัน และจะเห็นในชีวิตจริงๆ ในโลกแห่งความเป็นจริง จึงมีทั้งบุคคลที่อยากได้โอกาสแต่ขาดคนให้ และคนที่มีโอกาสแต่ไม่เห็นคุณค่าและปล่อยโอให้โอกาสหลุดมือไป โอกาสบางอย่างกลับมาเยือนครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แต่น่าเสียดาย บางโอกาสมาเยือนครั้งเดียว ถ้าไม่ฉวยโอกาสจะพลาดไปตลอดชีวิต วันนี้ยังมีคนอีกมากมายที่กำลังแสวงหาโอกาส กำลังร้องหาโอกาส มีเด็กกำพร้า เด็กด้อยโอกาส เด็กถูกทอดทิ้งทั้งที่กำลังรอคนเมตตา มีนักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีเรียนเก่ง แต่ยากจนที่รอคอยคนใจเมตตา ให้โอกาสเขาสานฝันจนสำเร็จ มีบางคนอาจพลาดพลั้งด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่บัดนี้สำนึกด้วยความจริงใจ ต้องการให้อภัย ต้องการให้โอกาสแก้ตัว ถ้าเราไม่อยู่ในฐานะที่จะให้โอกาสแก่ใครได้ การไม่แย่งโอกาสที่คนอื่นพึงได้ ก็เท่ากับเป็นการให้โอกาสแล้ว เราจะได้รู้อย่างไรใครควรรับโอกาสและไม่ควร ผู้ที่ตอบโต้อยู่กับคุณ อยู่ในคุณนั้น ผู้นั้นคือปัญญา ครับ เมื่อเราฟัง พระวจนะการแบ่งปันหนุนใจ พ่อแม่ลูกจงร่วมกันอธิษฐาน ตะวันขึ้น พระวจนะมาถึงคุณ ก็เกิดผลดีแห่งชีวิตเมื่อเราอธิษฐานก่อนย่างเท้าออกไปสู่โลกกว้าง ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีครับ